สวัสดีเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็น ปลาที่ก่อนให้อาหารนะครับว่ายกันอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ เพื่อนๆดูว่าเวลากินอาหารอิ่มแล้วเขาจะทำยังไงกันนะครับผม ครับ เดี๋ยวคอยชมกันครับ สวัสดีเพื่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้หลังจากเราให้ตัวเล็กไปหมดแล้วนะครับ เรามาดูนะครับตัวใหญ่ นะฮะปลาดุกอันนี้เป็นรัสเซียตัวเล็กเนี่ย ดูตัวใหญ่นะฮะหลังจากเขากินอาหารอิ่มแล้วนะฮะ จากเขาอยู่ว่ายๆกันเขาก็เนี่ย เขาเรียกว่านอนพักผ่อนนะ นี่ เขาพักผ่อนเนี่ย ก็ถือว่าพักพุงนะกินเสร็จอารมณ์ดีนะครับ จะนอนหงายอย่างนี้ถือว่าดีนะครับ การเลี้ยงปลา นะฮะ ก็ถือว่าเขานอนพักผ่อนกัน นะหลังจากกินอิ่มเต็มพิกัดแล้ว อาหารหมดถุงแล้วนะฮะ ก็ถือว่ากินเสร็จแล้วมีความสุขนะนอน นะ เนี่ยทั้งสองกระชัง อย่างนี้ถือว่าดีนะฮะ ตัวไหนยังไม่ค่อยอิ่มเขาก็จะเดินว่ายวน อันนี้ถือว่าดีนะครับ มีความสุข โอเคครับเพื่อนๆทุกคนแค่นี้แหละครับ